สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ I CARE U PHONE TV นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับที่เพื่อนๆสอบถามกันมาว่าเนี่ยบางทีเวลาเล่น PVP หรือว่าเวลา เล่นกองกำลังนะครับ จะมีเพื่อนหรือว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยที่สามารถยิงสกิลนะครับได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย turn แรกของการต่อสู้เลยนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะครับว่าทำยังไงนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ย ค่าหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับหมายถึงว่าค่าที่ใช้สำหรับทำให้เกิด การทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็คือค่าที่เรียกว่า ค่าความเร็วนะครับผม ก็คือค่าว่องไวนั่นเองนะครับโดยค่าว่องไวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เวลาต่อสู้เนี่ยพลังงานเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับหมายถึงว่าอย่างอันนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยค่าพลังว่องไวเนี่ยก็คือ 1,257 ค่าพลังงานเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยก็คือ 928 นะครับสำหรับสกิลแรกของตัวนี้เนี่ยโมบิสเนี่ยก็คือต้องใช้ค่าพลังงาน 1,000 ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดว่า turn แรกเนี่ยมา 928 แน่นอนมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ ท่าสกิลแรกได้ตั้งแต่ต้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังว่องไวของคุณเนี่ยขึ้นไปจนถึง 1,400 เนี่ยค่าพลังงานเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยก็จะเริ่มมาอยู่ที่ 1,000 นะครับซึ่งจะทำให้สามารถใช้ ท่าแรกได้เลยนะครับ สมมติอย่างตัวนี้นะครับค่าพลังงาน ค่าว่องไวเนี่ยก็คือ 1381 นะครับพลังงานเริ่มต้นการต่อสู้อยู่ที่ 990 เห็นไหมครับก็คือถ้าเกิดถึง 1,400 ปุ๊บมันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับก็คือค่าพลังจะเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,000 เลยนะครับ ก็แต่ว่าคราวนี้เนี่ยปัญหาก็คืออย่างที่ว่าครับ ตัวที่จะได้ พลังงานเริ่มต้นมาจนถึง 1,000 ได้เนี่ยมันต้อง มีค่าความว่องไวอย่างน้อยก็คือ 1,400 อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ตัวละครของเราอัตราการเติบโตมันอาจจะไม่ได้ เป็น S นะครับซึ่งถ้าตัวนี้เป็น S เนี่ยพลังความว่องไวของผมน่าจะถึงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็น S เนี่ยจะทำยังไงนะครับเพื่อให้ความว่องไวมันมากขึ้นนะครับหนึ่งก็คืออาจจะต้องเพิ่มดาวนะครับเพื่อให้ ตัวค่า อัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นแล้วก็เลเวลเพิ่มขึ้นตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมมาแนะนำเทคนิคครับก็คือ ตัวนี้ครับเนกอส ตัวเนกอสเนี่ยเป็นไดโนประเภท control นะครับเพียงแต่ว่าตัวสกิลอ่ะ ที่ดีของมันนะครับอันนึงนะครับ ท่าแรกเนี่ยอย่างที่รู้ๆนะครับก็คือท่าที่ ทำให้ศัตรูเนี่ยหายไปจากการต่อสู้เนี่ย1 turn นะครับ หมายถึงว่ามันจะเดินทางไป2 turn ตัวมันเองเนี่ยไปกับเขาด้วย1 turn นะครับแล้วก็กลับมาก่อน1 turn นะครับผม คราวนี้สกิลอีกอย่างหนึ่งที่ดีของมันก็คือสกิลนี้ครับ คือมันเป็นตัวสนับสนุนที่เพิ่มเนี่ยฮะเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับก็คือพอเข้าฉากมาปุ๊บพลังว่องไวของพรรคพวกทั้งหมดเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 14.75 เป็นเวลา1รอบ ซึ่ง 14.75 เนี่ยก็จะทำให้พวกตัวอย่างนี้ฮะเนี่ย 1,257 เนี่ย 14% เนี่ยก็จะทำให้มันเกิน 1,400 นะครับพอเกิน 1,400 ปุ๊บมันก็สามารถใช้สกิลตรงนี้ได้เลยนะครับตั้งแต่ต้นนะครับ หรือว่าอย่างตัวนี้ก็ตามนะครับ อันนี้มัน 1,381 ละ 14.75% ปุ๊บ มันก็จะทำให้พลังงานตัวนี้เพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปที่ด่านผจญภัยนะฮะ ถือว่าเป็นตัวเนกอสเนี่ยเป็นตัวที่คอยสนับสนุนเพื่อนๆได้ดีอยู่ตัวหนึ่งเลยนะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้สำหรับลงเล่นกองกำลัง หรือว่าเล่นด่านที่ต้องการที่จะทำ damage ตั้งแต่ต้นนะครับ อย่าง ผมขอทดสอบที่ สมมติว่า ด่านไหนดี ด่านไหนที่น่าสนใจไหม โอเค 70 เลยแล้วกันครับ สมมติว่าด่านนี้นะครับ โอเคเนี่ยผมเลือกตัวมานะครับ อันนี้ก็คือเนกอสนะครับ แล้วก็ตัวลิงนะครับ ตัวลิงเนี่ยผมเอามาเพราะว่า มันมี skill นะครับ ที่ติดตัวก็คือเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันของพรรคพวกนะครับ จริงๆปกติผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวคอกอนนะครับ เพราะว่ามันจะมีเพิ่มพลังโจมตีของพรรคพวกทั้งหมดเนี่ย 34.75% ถึง 2 รอบนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทดสอบ ด้วย เนกอสนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วนะครับ โอเค ลองไปดูกันเลย พวก skill ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นพวก skill passive ติดตัวเนี่ย มันจะไม่แสดงค่าตอนที่อยู่ใน อยู่นอกฉากการต่อสู้นะครับ อย่างพวก skill ของเต่าที่เพิ่มพลังชีวิตหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันเนี่ย มันจะมาแสดงต่อเมื่อฉากการต่อสู้เท่านั้นนะครับ เนี่ยฮะ จะเห็นว่า turn แรกปุ๊บผมสามารถใช้ skill ได้เลยนะครับ ก็เห็นไอ้ลอยๆบินๆอย่างนี้ไหมครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือ skill ที่เพิ่มค่าความว่องไวนั่นเองนะครับเนี่ยฮะ skill เพิ่มความว่องไว1อันนี้ก็คือ1 turn นะครับ ก็คือ turn แรก turn เดียว ไอ้พวกนี้มันจะเป็น skill ติดตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ จะเห็นว่าแม้กระทั่งอยู่ตรงที่รอนะครับ ก็ skill มันก็เพิ่มขึ้นมาให้อยู่ดีนะครับ หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมาอยู่ บนฉากตัวแถวที่อยู่ในการต่อสู้ก็ได้นะครับ แค่ติดทีมมาก็พอนะครับ มันก็สามารถทำให้เราใช้ skill ได้เลยตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งการที่ใช้ skill ได้เลยตั้งแต่ต้นเนี่ยบางทีก็สร้างความได้เปรียบในฉากPVP หรือแม้กระทั่งกองกำลังนะครับ ที่ด่านอย่างด่านกองกำลังเนี่ยอย่างที่เขาฮิตนิยมกันก็คือด่าน 8-4 นะครับ ด่านกองกำลัง 8-4 ซึ่งด่านนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตัว โบบิสหรือว่าตัวที่เป็น ธาตุดินนะครับมังกรตัวธาตุดินเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ skill เลิศได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งทำให้ เราได้เคลียร์กองกำลังได้เร็วมากนะครับแล้วก็เวลาที่อยู่กันในกองกำลังเนี่ย แม้ว่าเราเอาไปตัวเดียวนะครับหมายถึงว่าในทีมเนี่ยมีทั้งหมด4คนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเอาติดตัวไปแค่เอาไว้อยู่ในกองกำลังสำรองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมดนะครับทั้ง4คนเลย ฉะนั้นมันก็เป็นหนึ่งในสกิลที่ทำให้เพื่อนๆ ใช้สกิลกันได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ฉะนั้นทำให้เวลาเล่นกองกำลัง 8-4 เนี่ยแค่2 turn ก็อาจจะจบเกมได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ไม่จบภายใน2 turn เนี่ยมันก็จะมีปัญหาด้วยว่าตัวแรดมันจะใช้ท่าอมตะทำให้มันใช้เวลานานนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา เนี่ยฮะเดี๋ยวผมไปกดให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้มาทำให้มีความเร็วมากขึ้นมันก็ใช้สกิลได้ตั้งแต่ต้นนะครับ โอเคเดี๋ยวขอโทษทีนะครับลืมว่ามันชื่ออะไรตัวมังกรดิน โฟบิอิสนะครับโอเค เดี๋ยวให้ดูในตัวกองกำลังนะครับ ซึ่ง สำหรับคนที่เลเวลสูงๆแล้วก็จะเน้นมาที่ตรงกองกำลังด่าน 8-4 นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ถึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลองกดให้ดู นี่ฮะ ส่วนใหญ่จะมาที่เล่นกันที่ด่านนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยฮะ ตัวจ่าฝูง ที่เป็นตัวไลคูสเนี่ยครับ ซึ่ง หนึ่งมันเป็นธาตุดินครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวน้ำมา มันก็จะตัวสกิลของโบบิทเนี่ยมันดีตรงที่ว่า สกิลแรกเนี่ยมันจะไม่สนพลังป้องกัน 50% นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัว ไอตัวโฟบิทเนี่ยมันจะเป็นธาตุดินทำให้พลังโจมตีเนี่ยมันทำลายพวก ธาตุน้ำทั้งหมดนี้ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็จำเป็นต้องมีนะครับ โอเค ก็เนี่ยฮะเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำใช้สกิลตั้งแต่ turn แรกนะครับแล้วก็เกิด ก็อย่างที่ว่าครับก็เกิดถ้าใครอยากจะเพิ่ม ความเร็วของตัวนี้เนี่ยก็1นะครับ มีวิธีก็คือเพิ่มพวกนิสัยครับเนี่ยฮะตัวนี้คือผมเพิ่มนิสัยมานะครับ เป็นว่องไว อันนี้แต่ใจร้อนบวก2นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะไปเพิ่มอีกนะครับ เพื่อให้สูงสุดคือบวก5นะครับ ถ้าเกิดว่าบวก5นะผมคิดว่าว่องไวน่าจะพอแล้วแหละ แล้วก็รวมถึงว่าถ้าเลเวลสูงขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ ค่าพลังนะครับ โอเค ก็ตามนี้ครับสำหรับเทคนิค วันนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ว่า อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาติดตรงไหนนะครับผ่านด่านอะไรไม่ได้ยังไงก็ลองสอบถามมาได้นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ว่า อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาติดตรงไหนนะครับผ่านด่านอะไรไม่ได้ยังไงก็ลองสอบถามมาได้นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ